ครับ นี่คือเส้นทางของไอ้น้ำตกไปไอ้ตาดจำปีครับ เมือง รถสวนมันต้องเสืบแดงเบิดโตแท้กูมาดิ คุณล่ะ ไงง่องมาแล้ว ไงง่องมาเชียวทีเดียวเชียวเลย โอ้ย แดงเบิดตัวครับคุณนี่ไป ลงวิวทางครับ ทางไปน้ำตก ครับ เสืบครับ นี่คือว่า ผจญภัยของแท้ครับ <laughs> ไปลุย ไปลุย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 ครับ น้ำตกแรง ของต่อไปครับ เข้า ไปเรื่อยๆครับเส้นทางก็อย่างที่เห็นครับเห็นจากข้างหลังนะวะคุณล่ะเส้นทางที่เข้ามานะตรงเสือบแดงเบิดโต เป็นฝรั่งในทันทีเลยล่ะ เอา มีเหี้ยครับ ไป ไป ไปเรื่อยไป นำเขา ครับ เขามาถึงทางเขาไอ้ ตาดจำปีแล้วครับ เขามานี่วิวยัง สวยงาม อารามช้าง คุ้มครับก็บูดงบูปลาเข้ามาบูหินแดงเข้ามา คุ้มอยู่ครับคุ้มอยู่คุ้มอยู่ วิวงามอยู่เด้ จากทางเขา ครับ มาหอดครับมาหอดก็จัดการ ซื้อปีซะก่อน
เป็น40
ซื้อปีซะก่อนครับ แล้วคงราคาจะจังไดล่ะ
30
รถสองคัน
ครับสองคันก็40ก็ถือกันตัว
เออก็แม่นก็แค่นั้นตัว
ครับ จะได้ละปีรถอ่ะเมืองดีๆเด้อบ่ได้
ตัวใดปีรถ
นี่สองอันนั้น
บ่ได้เมื่อเด้อ
คนหลายวะแต่ละมื้อ
บ่หลายปานใดช่วงนี้
บ่
ถ้าเป็นช่วงเทศกาลสิหลายอยู่
อืม
เขาเปิดจักโมงอยู่
เปิดแต่7 โมง8 โมง
ฮอด
6 โมง
6 โมงแลง
โดย
6 โมงเช้า6 โมงเช้ามื้ออื่นพุ่นยังปิด
โอ้ยน้องเขา <laughs> น้องนอนอยู่นี่บ่
บ่
ปิด2 ชั่วโมงนี่
หอดทางลงนะครับกำลังย่างลง ทางกระสั้นครับ เกือบบดีซ้ำเกือบขีบได้บ่นี่ ผ้าเกือบขีบออกทั่วครับ ทางก็แบบสั้น โอ้ผมก็คือบางแถวละ นี่สปอนเซอร์เขาบ่คิม ผูกผมนี่ไหมคุณนะ ใส่หมวกกันน็อกมาหัวหลิมเบิด ไปครับโอ้เสียงน้ำสู้ๆซ่าๆยินบ่ ยินหรือบ่ยินผมก็บ่จักแล้วแต่ผมหูยินนะ สู้ซ่าสู้ซ่าเมืองทางลงเด้อ คุณล่ะ ทางลงโอ้ จะสั้นให้ คุณครับเคยลากคนไปก่อนนะคุณ เอา ย่างลงไปเรื่อยนี่แหละ ไปไปย่างดีๆ ระวังมือ เนี่ยเขามาหอดเลยครับมองน้ำตกเห็นบ่ อยู่ข้างหลังโคนเดี๋ยวพาลงไป ไป ย่างกันต่อ แบบงามเด้น้ำตกตัวนี้เขาให้เรียนได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำตกอันนี้นะ ฝรั่งเล่นน้ำเต็มเลยอยู่ข้างล่าง เว้ยเมืองก่อนผมมีผู้สาวใส่บิกินี่เล่น ทางลงยังเหมือนเดิมครับ สั้นคือเก่าครับ ย่างเดี๋ยวความระมัดระวังนะครับเด้อ ครับเขากำลังสิขาม ลำธารครับเป็นน้ำตกครับ <laughs> ขามห้วยขามน้องไป ไปครับเราเดินทางต่อไปเข้าหัวน้ำตกกันละ โอ้น้ำตก ข้างกำลังสิขามไปครับ ขามไปทางหุ่นนะ ก่อนจะขามย่างแบบระมัดระวังเนี่ย หุ่นแล้วทางขามไป หุ่นเป็นสะพานไม้ไผ่ นี่ครับย่างไปเรื่อยครับ ค่อยเหยียบเลยหามเงยคือเสียงดังวะ ครับ โอ้ยครับเมืองน้ำตกอีกรอบนึง แบบงาม ต่อไปครับเฮา ถ้าไปเฮาจะไปสะพานเด้ ฮึบ อู้ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยพี่น้อง อู้น้ำแบบเย็น อู้ยเย็นครับ เฮาย่างข้ามสะพาน รับน้ำหนักเข้าได้บ่ล่ะ เฮาต้องย่างชิดๆครับ อันนี้มันได้เหยียบอีกวะ อันตรายเว้ย เฮ้ย เฮ้ยโค้งเข่งโค้งเข่งโค้งเข่งเฮ้ย ข้ามได้โดยดีครับปลอดภัย ฮึบ ทางยางเขายัง เดินไปต่อไป ฮึบฮึบ โอ้ คุณแล้วครับ หมดแล้ว โอ้แบบงามเลยจะว่าเด้อมันต้องเห็นด้วยตาเปล่าเลยงามอีนะครับเด้อ งาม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 สมเขา พาเขามาเที่ยวอยู่หรอกครับ แต่ว่าแถวนี้เป็นธรรมชาติเขายังมันแบบ ยังสมบูรณ์อยู่นะ แบบงามอ่ะ อากาศนี่เย็นน้ำเย็นเจี๊ยบเลย เอายังคงยางความระมัดระวังต่อไปครับ ฮึบ ฮึบ แบบงามเลย แบบงามเลยตรงนี้แหละ ไปครับไป เดินต่อ หลังจากเข้าทุลักทุเลมาเดินทางมาถึงแล้วครับ ตาดจำปี มาเคยเล่าทีมงาน ตาดจำปีครับบางทีล่ะ
เบอร์2ครับเป็น2ครับ
<laughs> ตาดจำปีพุ่นละโอ้ยแบบงามเลย งามอีหลี งามคักงามเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเลย บักโม่บักแตง เหรอ ธรรมชาติเดี๋ยวยังสมบูรณ์ครับแบบงามแบบ สุดยอดดี เดี๋ยวจะผมจะเก็บภาพได้หลายสุดเห็นมันว่า เมืองให้ได้หลายที่สุดนะ เพื่อ พี่น้องชาวลาวครับชาวจอมโจร งามครับงาม อีกรอบหนึ่ง นี่ล่ะ เดี๋ยวเราจะไปสถานีต่อไปครับ คาดว่าจะเป็นน้ำตกตาดเยื่องนะครับเนาะ ได้วะจะไปน้ำตกตาดเยื่องครับสถานีต่อไปแต่ว่า ตาดจำปีนี่งามงามงาม งามอีหลีครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อไปครับ สถานีต่อไปไป